สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่นะครับวันที่ 14 มกราคม 2568 นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ออก 4 โมงเย็นนะครับมาชมกันเลยดีกว่าวันนี้มาช้าละ 567 นะครับ 58 68 59 69 50 60 51 61 57 67 56กันไว้นะอันนี้นะครับ ย้ำตรงนี้นะครับ ถ้าไม่พูดจะเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> สมมติว่าไม่พูดเลยจะเข้าใจไหมสมมติว่าลืมบันทึกเสียงว่างั้นเถอะนะจะไม่มีเสียงเลยจะเข้าใจไหมทำแบบนี้ จะอธิบายให้ฟังอยู่นะ เด่นที่5นะครับเอา5ไปรูดไปวิ่งนะส่วนชุดวินก็5 6 8 9 0 1ใครชอบ7ก็ไป7นะครับชุดวินนะ ส่วนสีเหลืองตัวนี้58 68 59 69 50 60นี่จะเด่นว่างั้นเถอะนะเราเน้นที่5เราก็มาดู5ทุกหลักเลยนะครับ51 57 56นะครับกันกันไว้นะครับพวกที่อยู่นอกวงกลมสี่เหลี่ยมนะให้กันกันไว้นะครับที่เหลือนอกนั้นก็เน้นๆนะครับหมายถึงว่าถ้าชอบนะครับก็จัดตามนี้ถ้าไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ กอดทุนเราไว้แน่นๆนะครับอย่าให้ทุนเราไปหาเขานะเราต้องเอาของเขาเท่านั้นนะครับท่องไว้เลย เราต้องเอาของเขาเท่านั้นเราต้องเอาของเขาเท่านั้นนะครับท่องวันละ7 รอบ 9 รอบนะครับ <laughs> ท่องเลยนะครับ ท่องทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็เป็นแรงดึงดูดเองนั่นแหละ อย่าเผลอท่องผิดอ่ะท่องผิดรอบเดียวเอาคืนหมดเลย <laughs> ตามนี้นะครับนะครับ วันนี้อารมณ์ดีเหรอ เพิ่งจะร้องไห้มาหยกๆ ครับ พูดไป ตามนั้นนะครับโชคดีโชคดีครับ